สวัสดีผู้ปกครองและลูกเสือขององค์ธีรราชเจ้าครับกระผมนายวรพันธ์เวชวงศ์รองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนอนุบาลวิรวิทย์วันนี้จะมาแนะนำการติดเครื่องหมายต่างๆบนเครื่องแบบของลูกเสือครับครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการติดเครื่องหมายต่างๆใส่เครื่องแบบลูกเสือสำรองชั้นป สอง ครับเริ่มจากหมวกลูกเสือสำรองนะครับดาวดวงที่หนึ่งอยู่ด้านขวามือเป็นอุปกรณ์โลหะสีเงินครับ สำหรับป สอง แล้วให้เพิ่มดาวอีกหนึ่งดาว บนเครื่องหมายลูกเสือสำรอง ด้านบนซ้ายเป็นดาวดวงที่สองลักษณะติดเหมือนดาวดวงที่หนึ่งให้ตรงกันครับ สำหรับเสื้อลูกเสือสำรองชั้นป สอง ครับเริ่มจากแขนเสื้อไหล่ซ้ายนะครับ ให้ติดเครื่องหมายหมู่ เป็นแผ่นผ้าสามเหลี่ยมเป็นสีขึ้นอยู่กับว่าลูกเสือของเราได้อยู่สีไหนนะครับลักษณะการติดครับให้ติดใต้ตะเข็บไหล่ซ้ายลงมา หนึ่งเซนติเมตรให้อยู่กึ่งกลางระหว่าง แขนเสื้อครับ ลำดับต่อมาให้มาดูที่หน้าอกด้านซ้ายของเสื้อครับ มีกระเป๋าเสื้ออยู่นะครับเหนือกระเป๋าเสื้อขึ้นไปหนึ่งเซนติเมตรให้ติดเครื่องหมายลูกเสือสำรองครับ บนเครื่องหมายลูกเสือสำรองขึ้นไปอีกหนึ่งเซนติเมตร จะเป็น ดาวประจำการดวงที่หนึ่งนะครับป สอง แล้วให้ติดเพิ่มดาวอีกหนึ่งดวงนะครับ เป็นดาวประจำการ ดวงที่สองครับให้ติดบริเวณ ด้านซ้าย ถัดมาจากดาวดวงที่หนึ่งในระยะ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรหรือว่าครึ่งเซนติเมตรครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับอกด้านขวาของเสื้อนะครับก็จะเป็นชื่อนามสกุลของลูกเสือเรานะครับ ลำดับสุดท้ายของเสื้อนะครับเป็นชื่อกลุ่มกองหรือว่าชื่อป้ายโรงเรียนนั่นเองนะครับติดบริเวณไหล่ขวาครับให้กึ่งกลาง ของแขนเสื้อต่ำกว่าตะเข็บ ไหล่ขวาลงมาหนึ่งเซนติเมตรลักษณะประมาณนี้ครับ เสร็จสิ้นครับขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามลาไปก่อนสวัสดีครับ